Power Punch Safety Hero สเปรย์ดับเพลิงนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลี ที่มีสารดับเพลิงระดับ K-Class สำหรับดับเพลิงได้ทุกประเภท โดยเฉพาะไฟที่เกิดจากน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหาร ใช้งานง่ายไม่มี safety pin พกพาได้ทุกที่ขนาดกระทัดรัด และมีประสิทธิภาพสูง คุณรู้ว่าถังดับเพลิงสามารถดับไฟได้ แต่มีน้อยคนที่จะใช้อย่างชำนาญ เพราะถังที่มีน้ำหนักมาก ราคาสูง ใช้งานยาก และสารเคมีสีขาวที่ถูกฉีดออกมาทำให้คุณมองเห็นต้นเพลิงได้ยาก แถมยังทิ้งคราบสารเคมีเอาไว้ นอกจากนั้น เมื่อคุณดึงสลักแล้ว คุณยังต้องใช้ให้หมดถัง และยังต้องคอยตรวจสอบ เพื่อพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ Power Punch Safety Hero มีอายุการใช้งานนานถึง 8 ปี ไม่ต้องมีการบำรุงรักษา โดยยังคงประสิทธิภาพ 100% Power Punch Safety Hero จำนวน 1 กระป๋อง เทียบเท่าถังดับเพลิงขนาด 15 ปอนด์ มีความจุที่สามารถสเปรย์ได้อย่างต่อเนื่องนานถึง 20 วินาที เพียงพอต่อการดับเพลิงเบื้องต้นก่อนที่ไฟจะลุกลามไปในวงกว้าง Power Punch Safety Hero ผู้ช่วยที่จะปกป้องคุณและคนที่คุณรัก